คลิปต่อไปนี้จะเป็นการตรวจสอบเครื่องยนต์ทั่วไปของรถยกนะครับหรือที่เรารู้จักกันใน การตรวจสอบของเหลวนั่นแหละนะครับเราจะมาดูกันว่าหลักๆในการตรวจสอบของเหลวของรถยกเครื่องยนต์ของเรามีตรวจสอบอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยที่ต้องมีคือ1นะครับถุงมือที่ผมใส่อยู่นะครับกับ2เศษผ้าหรือเป็นผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาดนะครับหลักๆก็จะมีอยู่2อย่างนี้เนาะสำหรับของเหลวที่เราจะดูเป็นอันดับแรกนะครับก็คือน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเราก็สามารถดูได้จากการดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมา เนาะนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดก่อน1ครั้งนะครับค่อยเสียบกลับเข้าไปอีก1ที แล้วเราสามารถดูได้จาก เกจของ ก้านวัดน้ำมันเครื่องได้เลยนะครับระดับน้ำมันเครื่องที่โอเคเหมาะสมสำหรับรถยกเครื่องยนต์นะครับจะต้องอยู่ระหว่างขีด H หรือ High นะครับห้ามต่ำกว่า Low หรือ L โดยเด็ดขาดนะครับมันจะทำให้เครื่องเราชำรุดเสียหายได้ง่ายนะครับอันนี้หลักๆของการเช็คระดับน้ำมันเครื่องแล้วก็ดูสีของน้ำมันเครื่องด้วยนะครับจะต้องไม่หนืดไม่เหนียวหรือเป็นสีดำข้นจนเกินไปนะครับ ถัดไปเป็นการตรวจสอบตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับหรือน้ำกลั่นในแบตเตอรี่นั่นแหละนะครับสำหรับรถยกที่ใช้แบตเตอรี่ที่เป็นแบบตะกั่วกรดนะครับก็ขอให้มัน ตรวจเช็คน้ำกลั่นของแบตเตอรี่ด้วยนะครับหลักๆก็จะให้อยู่ใน ระหว่าง upper กับ lower นะครับของแบตเตอรี่มันจะมี ขีดบอกอยู่นะครับข้างๆของแบตเตอรี่แต่ถ้าเกิดรุ่นไหนที่เป็นแบตเตอรี่ที่มันเก่าแล้วนะครับไม่สามารถมองจากด้านข้างได้เราสามารถดูได้จากการเปิด ฝาเติมน้ำกลั่นของแบตเตอรี่ขึ้นมาแล้วมองลงไปดูได้นะครับมองลงไปดูได้นะครับแบตเตอรี่น้ำกลั่นจะต้องเติมให้มันขึ้นมาชนกับบ่าของ ฝาครอบแบตที่ยื่นลงไปนะครับให้มันอยู่ในระดับที่พอเหมาะไม่ต่ำหรือว่ามากจนเกินไปนะครับสำหรับแบตเตอรี่ ถัดมาจะเป็นน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรก ให้เราดูสีของน้ำมันเบรกด้วยนะครับว่ามันดำมันสกปรกมากเกินไปไหมนะครับแล้วก็ระดับน้ำมันเบรกจะต้องอยู่ในระดับ max ถึง min นะครับห้ามต่ำกว่า min จะต้องอยู่ระหว่าง max กับ min ห้ามต่ำกว่า min นะครับเบรกเราจะน้ำมันเบรกมันจะน้อยเกินไปนะครับให้มันอยู่ในระหว่าง max กับ min เข้าไว้นะครับแล้วก็ดูรอยรั่วซึมของมันด้วยว่ามันมีการรั่วมีการซึมตรงไหนไหมนะครับ ถัดจากน้ำมันเบรกนะครับจะเป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์รถยกส่วนใหญ่จะต้องเปิด แป้นเหยียบขึ้นมาก่อนนะครับ น้ำมันเกียร์สามารถตรวจสอบได้โดยการดึงก้านวัดน้ำมันเกียร์ขึ้นมานะครับแล้วตรวจสอบให้อยู่ในระหว่างขีด H กับ L ของก้านวัดน้ำมันเกียร์เหมือนกันเหมือนกับน้ำมันเครื่องนะครับห้ามต่ำกว่า L ห้ามต่ำกว่า Low โดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เสียบกลับเข้าไป แล้วก็สำหรับน้ำยาหล่อเย็นนะครับก็ให้ระดับของน้ำยาหล่อเย็นอยู่ระหว่างขีดบนกับขีดล่างหรือขีด F กับขีด L นะครับไม่ควรต่ำกว่า L แล้วก็เติมให้อยู่ในระดับ F กับ L เข้าไว้นะครับแล้วก็ไม่ควรสูงเกินกว่าระดับ F นะครับแล้วก็ดูรอยรั่วซึมของน้ำยาหล่อเย็นด้วยนะครับและต่อมาเป็นระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับระดับน้ำมันไฮดรอลิกเราก็สามารถดูได้จากก้านวัดเหมือนกันนะครับโดยการหมุนก้านวัดมันขึ้นมานะครับแล้วเช็ดทำความสะอาดก่อน1ครั้งนะครับแล้วค่อย เสียบกลับแล้วหมุนกลับลงไปเหมือนเดิม จากนั้นหมุนมันออกมาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ดูก้านวัดดูที่ระดับของก้านวัดน้ำมันไฮดรอลิกนะครับจะต้องอยู่ในตำแหน่ง H หรือ High เกินขึ้นไม่ได้หน่อยหนึ่งไม่เป็นไรนะครับห้ามต่ำกว่า L ห้ามต่ำกว่า L โดยเด็ดขาดนะครับไม่ฉะนั้นมันจะมีผลต่อการ ยกสินค้าของเรานะครับการวัดน้ำมันไฮดรอลิกนะครับงาต้องราบกับพื้นเสาตั้งตรงนะครับน้ำมันไฮดรอลิกจะได้ไหลกลับเข้ามาที่ อ่างน้ำมันไฮดรอลิกนะครับมันจะทำให้เราเช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิกได้ตรงที่สุดนะครับหลังจากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็เสียบกลับเข้าไปที่เดิม นะครับจากนั้นหลังจากเช็คของเหลวเสร็จแล้วนะครับมีอีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะตรวจสอบตรวจเช็คบ่อยๆนะครับนั่นก็คือกรองอากาศนะครับเราสามารถถอดออกมาตรวจสอบตรวจเช็คได้เหมือนกัน สำหรับกรองอากาศนะครับเราก็ตรวจสอบตรวจเช็คดูฝุ่นดูการตันดูความสกปรกของมันนะครับถ้ามันยังพอทำความสะอาดได้เราก็สามารถใช้ หัวเป่าลมนะครับในการทำความสะอาดวิธีการทำความสะอาดก็เป่าจากด้านใน ออกไปด้านนอกนะครับเพราะเวลาที่มันดูดอากาศมันจะดูดจากด้านนอกเข้าไปเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเป่าก็เป่าสวนกลับออกมาถ้ามันดำหรือมันตันมากๆมันขาดมันชำรุดก็ให้แจ้งเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก่อนจะใส่ก็นำผ้าที่เราเตรียมมานะครับเช็ดทำความสะอาด หม้อกรองอากาศด้านในมันก่อนนะครับแล้วค่อย นำกรองอากาศเราเสียบกลับเข้าไปที่เดิม นะครับแล้วก็ปิด ฝาหม้อกรองอากาศโดยให้ตำแหน่งท็อปชี้ขึ้นด้านบนนะครับให้ลูกศรชี้ขึ้นด้านบน แล้วก็ล็อก นะครับสำหรับทั้งหมดนี้เป็นการตรวจสอบตรวจเช็คเครื่องยนต์ทั่วไปเบื้องต้นของรถยกเครื่องยนต์นะครับหรือการตรวจสอบของเหลวที่เรารู้จักกันในการทำงานของเราทุกวันอยู่แล้วนะครับก็แนะนำให้ผู้ใช้งานทุกคนหมั่นตรวจสอบตรวจเช็คเครื่องยนต์ด้วยนะครับมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของรถยกเราและให้รถยกของเรามีกำลังในการยกสินค้าได้นานขึ้นแล้วก็ได้ดีขึ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการตรวจสอบตรวจเช็คเครื่องยนต์นะครับผมขอบคุณครับ